สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมือง-หมา-นุด City Tour รายการที่จะไปนำเอาแนวคิดหลักการมาตรการที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเมืองและการผังเมืองของเมืองสำคัญต่างๆในโลกมาเล่าสู่กันฟังโดยกระผมนายมนุษย์หมาป่าวันนี้เป็น episode ที่50ครับ ปารีส กับการแบน e-scooter แบบให้เช่า ปารีสนะครับเป็นเมืองมหานครของโลกที่มี e-scooter แบบให้เช่าวิ่งอยู่เป็นจำนวนมากบ้านเราก็เหมือนกันครับณวันนี้เราเริ่มเห็นนะครับ e-scooter หรือว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับที่เราขึ้นไปยืนนะครับแล้วมีล้อ2ล้อแล้วก็ไม่ต้องใช้แรงของเราเองมี ตัวบิดนะครับเหมือนกับแฮนด์ของรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละเร่งความเร็วนะครับเบรกต่างๆได้แล้วก็ จอดในพื้นที่สาธารณะแล้วก็ให้คนมาเช่าใช้ได้ผ่านระบบแอปพลิเคชันต่างๆนะครับปารีสเป็นต้นทางเลยครับเป็นเมืองแรก ของภาคพื้นยุโรปที่ มี e-scooter ให้เช่าแล้วก็เป็นเมืองแรก ที่ ยกเลิกหรือแบนการใช้ e-scooter แบบให้เช่าเมื่อวันที่31 สิงหาคม 2023 คือเมื่อปลายเดือนที่แล้วนี่เองนะครับ ผ่านการโหวตของสภา มันใช้เวลามา 5 ปีครับตั้งแต่เริ่มมี e-scooter ครั้งแรกนะครับก็คือในปี 2018 เนี่ยนะครับ เริ่มมี e-scooter แบบให้เช่าครั้งแรกในเมืองปารีสแล้วก็เป็นแบบที่จอดไปทั่วนะครับสามารถไปจอดที่ไหนก็ได้นะแล้วก็ login นะครับแล้วก็จ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันทางมือถือ จนถึงวันสุดท้ายที่ ยังมี e-scooter ไฟฟ้านะครับแบบให้เช่าวิ่งอยู่เนี่ยมีอยู่ในปารีสประมาณ 15,000 คันโดยที่มีผู้ให้บริการ 3 รายนะครับก็คือ Lime Dot แล้วก็ Tier ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานะครับก็เป็นประเด็นปัญหามากมายแล้วก็ได้รับการถกเถียงมาตั้งแต่วันแรกลองมาดูกันครับว่าประเด็นในการถกเถียงประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับปัญหาของ e-scooter แบบให้เช่าเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็คือประเด็นปัญหาใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมีข้อถกเถียงกันมายาวนานแล้วก็จริงๆแล้วหมดสัญญาไปตั้งแต่เดือน กุมภาพันธ์ปี 2023 ที่ผ่านมา แล้วก็ผู้ให้บริการทั้ง 3 รายนะครับ Lime Dot แล้วก็ Tier เนี่ยตอนที่จะขอต่อสัญญา ก็ได้เสนอเรื่องของวิธีการมาตรการต่างๆที่มีความเข้มงวดขึ้นในการแก้ปัญหาในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานะครับเอาบทเรียนมาแก้ปัญหาตัวอย่างเช่นเขาก็เสนอว่าเขาจะติด ป้ายทะเบียนนะครับที่ตัว e-scooter แบบให้เช่าทุกคันเพื่อทำให้ เมื่อเกิดเหตุอาชญากรรมเกิดอุบัติเหตุเนี่ยตำรวจสามารถติดตามได้ว่าใครและรถคันไหนเป็น คันที่เป็นต้นเหตุหรือคันที่เกี่ยวข้องกับ เหตุอุบัติเหตุหรือการลักเล็กขโมยน้อยต่างๆนะครับแล้วก็จะมีระบบที่จะตรวจบัตรประจำตัวเพื่อจะรับประกันว่าคนที่มาเช่าใช้และคนที่มาใช้เนี่ยอายุไม่น้อยกว่า18ปี ซึ่งย้ำอีกทีครับปารีสเป็นเมืองแรกในภาคพื้นยุโรปที่มี e-scooter แบบให้เช่าจอดตรงไหนก็ได้ทั่วเมืองเพราะว่ามันใช้การล็อกอินด้วยมือถือนะครับเริ่มตั้งแต่ปี 2018 รถจอดที่ไหนก็ได้ ไปเอารถมาใช้จากตรงไหนก็ได้ที่จอดอยู่นะครับ ผ่านมา2ปีถึงปี 2020 เนี่ยมันเริ่มมีการเก็บข้อมูลว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะครับ รถก็มีความนิยมมากขึ้นนะครับมีการใช้งานตัว e-scooter มากขึ้นในเมืองแต่ว่า ผู้ให้บริการเนี่ยทั้ง3รายเนี่ยก็มีความเห็นตรงกันว่ามันเป็นระบบที่เมืองเนี่ยเข้มงวดที่สุดแล้วกับ e-scooter ก็คือเป็นเมืองที่มีระเบียบเกี่ยวกับ e-scooter เข้มงวดมากที่สุดในโลกอันนี้คือคำของผู้ให้บริการ3รายนั้นนะครับตัวอย่างเช่นจะต้องล็อกความเร็วนะครับไม่ให้เกิน20กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ในบางพื้นที่นะครับจะต้องถูกควบคุมความเร็ว ไม่เกิน10กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยมีข้อกำหนดแล้วก็มีคนมาคอยจับนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปใน สวนสาธารณะคือไม่สามารถขี่นะครับต้องจูงนะครับในสวนสาธารณะแล้วก็พื้นที่ที่ ถูกกำหนดแล้วก็ ตอนช่วงหลังๆเนี่ยกำหนดด้วยว่าจะต้องจอดในบริเวณไหนเท่านั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันมีประเด็นปัญหาว่าคนเดินเท้าเนี่ยเขาร้องเรียนครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาว่ารถพวกนี้วิ่งเร็วไม่เคารพกฎจราจรขึ้นมาวิ่งบนทางเท้าและก่อให้เกิดความเสี่ยงก่อให้เกิด เรื่องของ อันตรายตอนที่เขาข้ามทางม้าลายหรือข้ามถนนเพราะรถพวกนี้มักจะไม่หยุดนะครับ เขายกประเด็นปัญหา3ข้อเกี่ยวกับ e-scooter นะครับก็คือข้อแรกก็คือเรื่องของความปลอดภัยไม่ใช่แค่ความปลอดภัยต่อคนเดินเท้าเท่านั้นความปลอดภัยต่อคนใช้ e-scooter เองก็เป็นปัญหาครับ ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของ การไม่ได้เคารพกฎจราจรทำให้คนเดินเท้าและการใช้รถใช้ถนนของยานพาหนะประเภทอื่นเนี่ยประสบปัญหาครับเพราะว่า e-scooter มันมีความคล่องตัวสูงขึ้นบนทางเท้าก็ได้บนถนนก็ซอกแซกไปตามซอกซอยแล้วก็ช่องว่างระหว่างรถต่างๆได้เพราะฉะนั้นมันก็เป็นปัญหาว่าการขึ้นลงรถของรถแท็กซี่ก็ลำบากไม่รู้ว่าจะมี รถ พวกนี้เข้าแทรกเข้ามาหรือเปล่าการเปลี่ยนเลนการอะไรต่างๆก็ลำบากตลอดนะครับแล้วก็การจอดรถก็เป็นปัญหาจอดแล้วเกะกะคนอื่นไม่สามารถเดินเท้าได้ ต่อมาประเด็นข้อที่ 3 ก็คือว่ามันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจริงไหมเราบอกว่า e-scooter ตัวมันเองเนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแน่แต่ว่าพวกนี้ครับใช้งานได้ในระยะสั้นมากหมายความว่าระยะเวลาในการใช้งานที่ใช้งานได้เนี่ย ปี 2 ปีก็พังแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เกิดเรื่องของขยะอิเล็กทรอนิกส์ต่อให้มันตัวมันเองไม่ได้ใช้พลังงานฟอสซิลแต่เมื่อก่อให้เกิดขยะอิเล็กทรอนิกส์เป็นจำนวนมากมันก็เกิดปัญหาต่อมานะครับ นี่ก็คือปัญหาใหญ่ๆ3ข้อ เขาบอกว่า ปัญหาที่เจอในเมืองไทยผมขออนุญาตเติมตรงนี้ก็คือว่ามีสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาแห่งหนึ่งนะครับที่มีตัว e-scooter ให้เช่าเนี่ยอยู่เยอะทีเดียวเป็นการทดสอบทดลองใช้นะครับแล้วก็สถาน ตัวของสถาบันการศึกษาอุดมศึกษาแห่งนั้นเนี่ยก็มีแบบเหมือนกับคลินิกเล็กๆนะครับเป็นศูนย์การแพทย์นะครับที่อยู่ข้างในสถาบันการศึกษานั่นแหละแล้วก็ ผู้บริหาร ศูนย์การแพทย์เนี่ยก็บ่นออกมาครับบอกว่าหลังจากมี e-scooter ให้เช่าเนี่ยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วต้องมาเข้าทำการรักษาทำแผล เย็บแผลนะครับที่ศูนย์การแพทย์เนี่ยทุกวันเลยแล้ววันหนึ่งก็หลายๆรายด้วยมันก็เป็นปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุนะครับแต่ว่าย้อนกลับมาที่ปารีสเนี่ยก็หลายๆคนก็บอกว่าปารีสเนี่ยมันก็อยู่ได้นะถ้าไม่มี e-scooter ให้เช่าเนี่ยหลายๆเมืองในภาคพื้นยุโรปที่เป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองชื่อดังเนี่ยก็ไม่มีครับอย่างเช่นนครบาร์เซโลนาไม่มีหรือแม้กระทั่งเมืองรอบๆปารีสอย่างเช่นมอนทรีออลนะครับหรือว่าอูเบอร์วิลเนี่ยก็ไม่มีครับเขาก็ยังอยู่กันได้เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะต้องคิดก็คือว่ามันควรจะมีไหมปารีสเนี่ยเป็นแบบ มีข้อกำหนด ค่อนข้างเข้มงวดมากแต่ว่ามีการใช้งาน e-scooter เป็นจำนวนมากครับ ในปี 2021 นะครับมีจำนวนทริปที่เกิดจาก e-scooter ให้เช่ามากที่สุดในโลกครับก็คือ 1.2 ล้าน การเดินทางหรือ 1.2 ล้านทริปด้วย e-scooter แล้วก็เพิ่มขึ้นนะครับ 76% ของผู้ใช้งานใหม่นะครับผู้ใช้งานใหม่เพิ่มขึ้นระหว่างปี 2021 ถึง 2022 แล้วก็คนใช้งานส่วนใหญ่ก็คือคนที่มีภูมิลำเนาหรือคนที่พักอาศัยอยู่ในปารีสนี่เองก็คือคนในเมืองใช้ไม่ใช่คนเป็นนักท่องเที่ยวไม่ใช่คนอื่นครับเพราะว่าอย่างน้อยต้องรู้เส้นทางนะแล้วก็เข้าใจระบบการสัญจรของเขาแล้วก็เข้าใจระบบในการเช่าระบบในการจอดและอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นคนนอกมันก็ใช้ลำบากเนาะ สิ่งที่ เกิดขึ้นก็คือว่าแล้วการแบน e-scooter เนี่ยแบบให้เช่านะครับมันจะดีจริงหรือเปล่าเพราะว่าแบนเฉพาะให้เช่านะครับถ้าคุณซื้อ e-scooter มาใช้เองเนี่ยไม่ใช่รถให้เช่าเนี่ยคุณก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับอย่างเช่นปี 2021 เนี่ย มียอดของผู้ซื้อ นะครับ e-scooter เป็นของส่วนตัวเนี่ยในประเทศฝรั่งเศสถึง 900,000 คันนะครับเป็นตลาดใหญ่ที่สุดในภาคพื้นยุโรปแล้วแต่ว่าที่ประเทศอังกฤษเนี่ยเขาห้ามไม่ว่าจะเป็น e-scooter ให้เช่าหรือตัว e-scooter ส่วนตัวก็ตามนะครับในถนนสาธารณะ แต่ว่าในฝรั่งเศสเนี่ยวิ่งได้ แล้วก็แต่ว่าจะต้องวิ่งในเลนจักรยานต้องนึกถึงครับไปย้อนกลับไปฟัง เมือง-หมา-นุด City Tour นะครับเรื่องของปารีสเมือง15นาทีเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับปารีสได้เพิ่มเลนจักรยานเพิ่มขึ้นมากนะครับ แล้วก็ สำหรับรถ สำหรับตัวของ e-scooter ส่วนตัวแบบที่ซื้อมาเองเนี่ยเขาล็อกความเร็วที่25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่เหมือนกับ e-scooter ให้เช่าที่ล็อกต่ำกว่านะครับล็อกที่20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็มีกฎระเบียบครับปกติ ให้โดยสารได้คนเดียวคือมีคนขี่ได้คนเดียวห้ามซ้อนสองนะครับซึ่งมันก็ไม่เหมาะอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า แนวความคิดที่จะแบน e-scooter ให้เช่าเนี่ย คนที่ให้บริการอยู่3รายนะครับก็บอกว่าแล้วคุณไม่แบนไอ้ตัว e-scooter ที่ซื้อมาส่วนตัวด้วยเหรอเพราะว่ามันสืบค้นติดตามเนี่ยยากกว่า e-scooter แบบให้เช่าอีกนะ เพราะว่า แน่นอนว่าที่ให้เช่าเนี่ยเขาต้องติดระบบ GPS ระบบติดตามเพื่อป้องกันการหายของเขาด้วยนะครับแล้วมันก็ได้ผลประโยชน์ข้างเคียงในการที่จะติดตามคนที่เอาไปก่อเหตุไม่ดีก่อเหตุร้ายต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ ตัวสกูตเตอร์แบบที่ซื้อมาของตัวเองเนี่ยมันไปได้เร็วกว่า นะครับ ที่คุณกำหนดว่าไอ้ตัว e-scooter ให้เช่าเนี่ยที่20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอีกนะเพราะฉะนั้น มันก็เป็นข้อคัดค้านนะครับว่า มันดีจริงหรือเปล่ากับการห้าม เรื่องของ e-scooter ในภาพใหญ่นะครับแล้วห้ามเฉพาะ e-scooter แบบให้เช่าเนี่ยมันก็ยังมี e-scooter ส่วนตัวใช้อยู่ดีแล้วก็ปารีสเนี่ยพัฒนามาเยอะครับเพราะว่ามันมีจุดจอดในเมืองนะครับจุดจอด ที่จะไปคืนแล้วก็เช่าตัว e-scooter ได้เนี่ยถึง 2,500 ที่จอดนะครับ ที่กระจายไปทั่วเมืองก็ง่ายๆครับทุกๆ200 เมตรจะมี ไอ้ที่จุดจอดที่จะคืนกับรับรถได้เพราะฉะนั้นมันก็มีความสะดวกสบายค่อนข้างมากมาดูเรื่องของอุบัติเหตุบ้างครับ อุบัติเหตุเนี่ย ใน8เดือนแรกของปี 2022 นะครับมีอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับ e-scooter แล้วก็ ยานพาหนะขนาดเล็กรวมอย่างอื่นด้วยนะครับแต่ว่ายานเป็นยานพาหนะขนาดเล็กเนี่ย337 ครั้งนะครับที่เกิดอุบัติเหตุแต่ในปี 2021 ในช่วงเวลาเดียวกัน 8 เดือนแรกนะครับมีแค่ 247 อุบัติเหตุนะครับก็คือเพิ่มขึ้น 90 ครั้งแล้วก็ มี อุบัติเหตุถึงขั้นเสียชีวิต1ครั้งนะครับก็คือ คนเดินเท้าชาวอิตาเลียนซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวนะครับโดนชน ด้วย e-scooter ให้เช่าซึ่งบนตัว e-scooter ให้เช่าเนี่ยซ้อน2มาครับผู้หญิงฝรั่งเศส2คนซ้อนมา แต่ว่าในมุมหนึ่งนะครับผู้ให้บริการก็บอกว่าไอ้สัดส่วนของการเกิดอุบัติเหตุเนี่ย มันน้อยกว่าไอ้ยานพาหนะประเภทอื่นเยอะแยะเลยนะ ไอ้เกิดอุบัติเหตุ1ครั้งเนี่ยก็ไม่ได้อยากให้เกิดหรอกเนาะแต่ว่ามันก็น้อยมากเมื่อเทียบกับสัดส่วนของยานพาหนะประเภทอื่น ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คงต้องคิดว่ามันใช่หรือเปล่าเพราะว่าในมุมของผู้ให้บริการ3รายนั้นก็บอกว่า มองว่า ตัว e-scooter แบบให้เช่าเนี่ยมันแพะรับบาป คุณก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ก่อให้เกิดอุบัติเหตุมีปัญหามากขนาดนั้นแล้วก็พยายามออกมาตรการเพื่อมีความปลอดภัยสูงขึ้นทั้งเรื่องของการมีป้ายทะเบียนการ track ได้การที่มีระบบรับประกันว่าคนขี่เนี่ยคนใช้งานเนี่ยอายุไม่เกิน คืออายุไม่น้อยกว่า18นะครับการห้ามซ้อน2ซ้อน3ก็มีระเบียบตามมาล็อกความเร็วก็ล็อกแล้วเนาะแถมยังไม่ไปแบนและไม่ไปจัดการกับ e-scooter ส่วนบุคคลอีกเพราะฉะนั้นมันเกินไปหรือเปล่ากับการที่บอกว่า e-scooter แบบให้เช่าเนี่ยมันคือแพะรับบาป แต่ว่าสุดท้ายนะครับก็แบนไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่31สิงหาคมที่ผ่านมา ทีนี้ สิ่งที่ เกิดขึ้นกับตัวนี้ก็คือว่าเมื่อเดือน เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ ตัวท่านนายกเทศมนตรีของปารีสคุณแอนฮิดาโกเนี่ยนะครับก็เปิดโหวตครับเปิดให้โหวตนะครับเปิด ใช้คำว่าเปิดให้มีประชามตินะครับว่าจะมี e-scooter ต่อไปไหม โทษทีครับ e-scooter แบบให้เช่าต่อไปไหมพูดให้ชัดเจนเนาะปรากฏว่าผลของประชามติคราวนั้นเนี่ย เสียง 90% บอกว่าให้แบนซะยกเลิกซะ แต่ว่าต้องดูตัวเลขครับมีคนออกมาใช้สิทธิ์แค่ 7.5% ของประชากรทั้งหมดในปารีสที่มีสิทธิ์ในการออกเสียง แต่ว่าก็จะออกมาใช้กี่คนก็ตามครับก็ถือว่าเป็นผลของประชามติเพราะว่ามันก็สิทธิ์ของเขาอ่ะเขาไม่ได้อยากจะออกมาใช้สิทธิ์เนาะคนอื่นจะโหวตอะไรฉันก็รับตามนั้นหรือเขาไม่สะดวกมาใช้ก็เรื่องของเขานะครับแต่ผลมันก็ออกมาแล้วว่าต้องแบนเพราะฉะนั้นก็แบนไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องคิดก็คือว่า มันเป็นประโยชน์จริงไหมเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นทริประยะสั้นนะครับก็คิดง่ายๆว่าคนจะใช้ e-scooter จะเป็น ของตัวเองหรือการให้เช่าก็ตามก็เดินทางระยะใกล้ แล้วก็ จริงๆแล้วใกล้ขนาดที่ว่าเดินเท้าได้ไหมขี่จักรยานได้ไหมเนาะแล้วก็ ทางด้านผู้บริหารเมืองทั้งหลายเนี่ยก็คิดว่าในปารีสเนี่ยก็มียานพาหนะประเภทอื่นนะที่สามารถใช้ทดแทนได้มากมายไม่ว่าจะเป็นซับเวย์นะครับที่แบบถี่มากๆแล้วก็ตอนนี้นะครับเมือง15นาทีก็ได้ลดพื้นที่ถนนสำหรับรถยนต์ส่วนตัวลงแล้วก็มาเป็นเลนจักรยานซะเยอะมากเพราะฉะนั้นรถจักรยานเนี่ยก็สามารถใช้ได้แล้วก็เป็นคู่แข่งสำคัญกับ e-scooter อยู่ด้วยนะเพราะฉะนั้นคนที่เคยใช้ e-scooter แบบให้เช่าเดิมมันก็สามารถที่จะเดินเท้าขี่จักรยานให้เช่าได้ในระยะใกล้นะครับ ทดแทนกันได้หมดเนาะหรือว่า ใช้รถเมล์หรือรถเมโทรหรือว่าจะซื้อสกูตเตอร์ส่วนตัวก็ซื้อไปดิ เพราะว่าประเด็นหนึ่งของ การเป็น e-scooter ให้เช่าคือเกะกะทางเท้าครับมันก็จอดเกะกะไปทั่วเมืองมันทำให้การสัญจรต่างๆเนี่ยก็ยากไปหมดเนาะ แต่ว่า มันก็มีผลการวิเคราะห์ครับว่าถ้าลดหรือเลิกตัว e-scooter แบบให้เช่าแล้วก็เข้มงวดกับตัว e-scooter ส่วนบุคคลเนี่ยสิ่งที่จะเพิ่มขึ้นแล้วก็มีโอกาสเข้ามาทดแทนก็คือจักรยานให้เช่าแบบที่เป็นจักรยานไฟฟ้า แล้วก็ตัวของ3บริษัทที่ให้บริการ e-scooter แบบให้เช่าอยู่คือ Tier Dot แล้วก็ Lime เนี่ยก็เริ่มไปเปิดนะครับการให้เช่าจักรยานไฟฟ้าแทนแล้วเนาะแล้วก็มีอยู่อีกรายหนึ่งที่เปิดอยู่แล้วชื่อ Velib นะครับก็เปิดอยู่แล้วเช่นกัน ก็ มีการใช้งานค่อนข้างมากทีเดียวเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า e-scooter ทั้งหลายเนี่ยมันจะ เป็นประเด็นสำคัญต่อการ ถกเถียงเรื่องของการให้บริการ micro mobility นะครับคือการเดินทางระยะใกล้นะครับด้วยยานพาหนะขนาดเล็กในเมืองต่อไป ว่ามันดีไม่ดีเหมาะไม่เหมาะอย่างไรแต่ว่าก็แน่นอนครับภาคพื้นยุโรปก็มีตัวเลขชัดเจนว่าการบาดเจ็บแล้วก็อุบัติเหตุมันเพิ่มขึ้นมากนะครับถามว่า ขมวดท้ายนิดนึงพอดีไปอ่านเจอว่าแล้ว ไอ้ 15,000 คันที่ยกเลิกไปเนี่ย เข้าไปทำอะไรนะครับก็ไปพบครับว่าทั้ง3รายนะครับก็มีที่ไปแล้วครับมีที่ไปแล้วก็คือเอาไปที่เมืองอื่นนะครับอย่างเช่นตัวของบริษัทเทียนะครับก็จะนะส่งกลับไปที่ตัวบริษัทแม่นะครับต้นทางเขาอยู่ที่ประเทศเยอรมันก็กลับไปที่ประเทศเยอรมันหรือเอาไปที่ประเทศโปแลนด์นะครับที่เมืองวอร์ซอนะครับส่วนลามนะครับส่งไปที่ลีลนะครับที่อยู่ในฝรั่งเศสเองนะครับแล้วก็ส่งไปที่ลอนดอนโคเปนเฮเกนแล้วก็หลายๆเมืองในประเทศเยอรมันซึ่งให้ใช้ e-scooter แบบให้เช่าได้ส่วนยี่ห้อ Dot นะครับก็ส่งไปไกลกว่านั้นครับไปที่เทลอาวีฟของประเทศอิสราเอล ก็แสดงว่ายังมีเมืองที่ยังเห็นว่า e-scooter ให้เช่ายังมีอรรถประโยชน์ต่อการเดินทางในเมืองและสามารถจัดการกับผลกระทบทางด้านลบที่พูดมาของปารีสได้ ก็ต้องคอยติดตามครับปารีสทดลองมา 5 ปีแล้วพบว่ามันไม่ควรที่จะอยู่ต่อไปมันไม่เหมาะกับวิถีของปารีสแต่ก็ไม่ได้หมายความไม่เหมาะกับวิถีของที่อื่นนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าจะได้มรรคได้ผลอย่างไรจะมีลักษณะไหนที่เหมาะกับการเป็น e-scooter แบบให้เช่าหรือไม่อย่างไรในอนาคตวันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้กับเมืองมนุษย์ City Tour และพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ